เนี่ยตามมึงต้องดูไว้นะตรงนี้นะ
ครับ
เฮ้ย
อะไรวะ
เอาเอาวสองสองสองเป็นสี่
สี่สี่เป็นแปด
แปดแปดสิบหก
สิบหกสิบหกสามสอง
สามสิบสองยี่สิบสี่สองแปดสี่หนึ่ง
แปดเก้าสองแปดโอเค
อ่าเหตุเหตุอะไรแจ้งใหม่ขอวสองอีกครั้ง
มีคนลักขโมยของ
มีคนลักขโมยของขอล้อเลื่อนด้วยล้อเลื่อนเฮ้ย ไปสิตามรอเลย
วสองวแปด
สองสองเป็นสี่
สี่สี่สิบหก
สิบหกสิบหกสามสิบสอง
พิกัดให้หน่วยเสริมด้วย
พิกัดอยู่ที่สวนมะเขือตะเคียน
นอกเขตใคร
สวนมะเขือตะเคียน
พริกพริกดกไหม
ดกมากตอนนี้ยังไม่เก็บเลย
พริกสุกไหม
สุกแล้ว
โจรอยู่ไหน
โจรอยู่ที่ป่ากล้วย
ยังเคลื่อนที่ยังโจรอ่ะ
ยังไม่เคลื่อนที่ยังอยู่ที่เดิมถ้าเปลี่ยน
รูปพรรณเป็นแบบไหน
ผมวิกหยิกหยองหยองใส่น่าจะใส่ผ้าปิดปากสีแดง
เห็นชัดเจนขนาดนั้นเลย
ชัดเจน
ดังไป
ทราบเลยเปลี่ยน
อยู่ไหน ไป คนร้ายมาใส่แล้ว
เอาเฮ้ยทำความเคารพสิ โทษต้อง
งงเคารพ พอแล้วไม่ต้องเคารพพอไปยังไงแล้วล้อมไว้
ครับ
ดูให้ดี
ครับ
จับเป็น
ครับ
มาดูที่ว่ามันไปขโมยอะไรไปแยกย้ายกันเฮ้ย
ไปไปทั้งหมด
สั่งแยกแถวสั่งยังไง
หมดเลิกแล้วไป
โอ้โห
อะไรวะ ไอ้โจรคนนี้ครับ
นั่งลงนั่งลง
อ่างเลย
โบไปโบ โอ้โหหมาเราฝึกมาอย่างดีเลย เฮ้ยดูหน้ามันสิ เอามันลุกขึ้นเอามันลุกขึ้น
มา
มันขโมยอะไรดูสิ
นี่ครับท่านมันขโมย
ขโมยอะไร
ผมเห็น
หัวเชื้อจุลินทรีย์แข็งแรงมีประสิทธิภาพสูง โอ้โหมึงบังอาจเอาซุปเปอร์ชัวร์กูมึงก็รู้ว่ากูใช้เป็นประจำ
ผมเห็นนาข้าวประธานสวยผมอยากเอาไปใส่นาผมบ้างครับ
มึงทำไมไม่บอกดีๆทักไปสิเพจบุญมานี่บุญมาทีวีนี่กูโฆษณาอยู่ของลูกพี่กูใช้ดีป๋าบุญมานี่ใช้ประจำทำนาหนึ่งไร่เจ็ดร้อยกระสอบอยู่ของกูนะโอ้ถุงแค่เนี่ยยอดได้เจ็ดสิบกระสอบอ่ะปล่อยตัวมันต่อไปมาขอกันดีๆซุปเปอร์ชัวร์
ไป
เลิกแถว